สวัสดีครับ ตัดต่อเสร็จเกรดสีแล้ว อยากจะเอาการตั้งค่าการเกรดสีอันนั้นไปใส่คลิปอื่น แต่ไม่รู้ทำยังไง ในคลิปนี้มีคำตอบครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโอที่วางไว้อยู่บน Timeline เรียบร้อยแล้วนะครับ และต่อไปผมก็จะไปเกรดสีมันครับ ผมก็จะไปคลิกที่หน้า Color ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ถ้ามาดูตรงหน้าต่างแสดงผลคลิป จะเห็นว่าเราจะมีคลิป 2 อันวางไว้อยู่บน Timeline แบบนี้ครับ ขั้นตอนแรกผมจะปรับแต่งสีคลิปแรกก่อนนะครับ โอเค เอาสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปผมจะไปดูที่คลิปที่ 2 ครับ โดยการคลิกไปที่คลิปนี้ ก็จะเห็นว่าสีมันยังคงเป็นสีแบบเดิมอยู่ แล้วผมก็จะเอาการเกรดสีจากคลิปแรกมาใส่อันที่ 2 นะครับ สำหรับขั้นตอนในการทำนะครับ อันดับแรกให้ไปเปิดหน้าต่างแกลเลอรี่ขึ้นมาก่อนนะครับ มันจะอยู่มุมซ้ายบนครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เราก็จะได้หน้าต่างแกลเลอรี่ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลื่อนเมาส์ไปที่หน้าจอแสดงผลตรงนี้ครับ ให้คลิกขวาเข้าไปหนึ่งทีครับ หลังจากนั้นก็เลือกเป็น Grab still ครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้เหมือนภาพนิ่งที่อยู่ในหน้าต่างแกลเลอรี่นะครับ ต่อไปครับ ให้คลิกไปที่คลิปที่ 2 ที่เราจะเอาการตั้งค่าการเกรดสีของคลิปก่อนมาใส่ คลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่หน้าต่างแกลเลอรี่ครับ เราก็จะเห็นเหมือนรูปที่เราเหมือน Grab still มาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ให้คลิกขวาครับ หลังจากนั้นก็ให้เลือกเป็น Apply Grade ครับ ก็จะเห็นว่าคลิปแรกที่เราปรับแต่งสีไป มันก็จะถูกนำมาใช้ในคลิปที่ 2 โดยที่เราไม่ต้องไปปรับแต่งใหม่ทั้งหมดเลยครับ แถมท้ายอีกนิดหน่อยครับ กรณีนี้จะทำได้ดีในกรณีที่คลิปที่ถ่ายมาจากกล้องเดียวกัน หรือวิดีโอมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปทำแบบนี้กับคลิปที่ถ่ายมาจากกล้องอื่น ผลลัพธ์อาจจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ